สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีกุมขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าค่ะ คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ชาวกุมนะคะ ดาวพระอาทิตย์หรือว่าดาวเจ้าเรือนปัตตานีนะคะ ขยับเข้าสู่ภพเรือนปุตตะเป็นราชาโชค ถือว่าดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีกุม เพราะว่าการร่วมมือการร่วมงานหรือการทำอะไรบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้ร่วมกับผู้คนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นการงานใหม่ๆความคิดเริ่มใหม่การสร้างสรรค์ใหม่ๆในระยะเวลานี้คุณร่วมกันทำกับใครอะไรก็ตาม หรือทิศทางชีวิตที่มันเป็นอะไรใหม่ๆ เส้นทางใหม่ๆที่ค้นพบค้นเจอนะคะ ต้องบอกว่าออกแนวประสบความสำเร็จ ระยะเวลานี้มีคู่ ถ้าคนมีคู่ก็ต้องบอกว่าคู่ก็มีความคิดเริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆ เริ่มทำอะไรใหม่ๆเหมือนกัน เป็นทิศทางที่ไปสู่ความเป็นราชาโชคเหมือนกัน ตัวเจ้าตาบางคนนะคะ ระยะเวลานี้ยังไม่มีคู่ เจอคู่ไหม เจอคู่ที่ดีมากๆด้วยนะคะปัตตานีลักษณ์สถิตภพปุตตะนะคะ ตัวเจ้าตาจะได้คู่ครองที่บางคนก็จะเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆ คนรักบางทีหน้าอ่อนแล้วก็ขี้เล่นเหมือนเด็กๆนะคะ ตัวเจ้าตากับคนรักคู่ครองเนี่ยทำอะไรร่วมกันก็ประสบความสำเร็จระยะเวลานี้รีบเลย คิดอ่านทำการทำอะไรต่างๆในระยะเวลานี้ให้รีบคิดรีบทำ มันออกแนวประสบความสำเร็จหมดเลย แม้จะมีเรื่องของดาวพระเสาร์เล็งในภพเรือนปุตตะด้วยก็ตาม แต่พระเสาร์ก็เป็นอะไรคะเป็นองค์เกณฑ์ของคุณนะคะ พระเสาร์เป็นองค์เกณฑ์ของคุณ ส่วนช่วงระยะเวลานี้เนี่ย ดาวที่อยู่ในภพเรือนพันธุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวสี่ อ่า ดาว ดาวห้า ดาวห้า ดาวห้าในภพเรือนพันธุก็ต้องเรียกว่าเป็นอุดมเกณฑ์ด้วยนะคะ ปทุมเกณฑ์ด้วย จตุรเกณฑ์ด้วย โอ้โห ลัคนาราศีกุมนะคะ คู่ครองคนรัก เพื่อนร่วมงานเจ้านาย ไปติดต่องานไปทำอะไรที่ไหน เขาเรียกว่ากินเรียบ รวบ มีเมตตามหานิยมอะนะคะ ออกแนวที่ติดต่อและประสบความสำเร็จ เอาเป็นว่าใครเห็นใครรักอะในช่วงระยะเวลานี้นะคะ สิ่งที่พึงระวังระวัยนะ ปัตตนิปุตตะเป็นราชาโชคเนี่ย พระอาทิตย์เข้าสู่ภพเรือนปุตตะเนี่ยระวังตัวเองคือตัวเองในระยะเวลานี้ก็ ความมีเสน่ห์แบบเด็กๆของตัวเองอะนำโชคลาภและความสำเร็จมาให้นะคะ พระอาทิตย์ในเรือนปุตตะก็คือต้องเรียกว่าชื่อเสียงเพิ่มขึ้น ความเฉลียวฉลาดปฏิภาณไหวพริบความสนุกสนานร่าเริงมันมันทำให้เจ้าตาประสบความสำเร็จ สดใสเข้าไว้เป็นสำเร็จอะชาวลัคนาราศีนี้นะคะ ลัคนาราศีกุมเนี่ย บางคนเนี่ยบอกเสากุมรักนะ คุณดูเลยว่าหน้าตาคุณเนี่ยมันไม่ไม่มีหรอก ที่จะทุกโศกโรครุมอะไรไม่ คุณสดใสนะคะ แล้วมาคุณมาเจอกับพระศุกร์หรือว่าเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนสุภะด้วย ระยะเวลานี้นะ ไม่ว่าจะทำงานร่วมกับผู้ใหญ่ ทำงานร่วมกับเจ้านาย ทำงานร่วมกับ โดยเฉพาะคนที่ได้ทำงานร่วมกับคนต่างเพศเนี่ย แอดบอกเลยว่าประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ชื่อเสียงโชคลาภความสำเร็จต่างๆมา เพราะเรือนนี้เนี่ยโยงกับความรุ่งเรืองหรือโยงกับเรือนสุภะ ภพเรือนที่ห้าเนี่ยมีดาว มีดาวพระอาทิตย์อยู่ ภพเรือนที่เก้าเป็นพระศุกร์และภพเรือนตัวเอง มันหมายถึงว่าช่วงระยะเวลานี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามมันจะเกี่ยวพันกับผู้ใหญ่ที่หนุนหลังคุณแล้วก็เกี่ยวพันกับตัวคุณเอง ได้เกิดความคิดความอ่านสติปัญญาความเฉลียวฉลาดการวางแผนในการทำมาหากินระยะเวลานี้ต้องบอกว่าดำเนินชีวิตไปในทิศทางที่ดีสอดคล้องกับศีลธรรมและคุณจะประสบความสำเร็จมากมายเจ้าชะตาจะมีความคิดใหม่เริ่มใหม่สร้างสรรค์ใหม่ทำมาหากินใหม่พัฒนาตัวเองให้ก้าวหน้าใหม่ๆในระยะเวลานี้แม้จะเก็บเงินค่อนข้างยากอยู่เพราะราหูมันยังล้วงทรัพย์อยู่แต่แอดว่ามันดีขึ้นนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะดีขึ้นแล้วพฤหัสเป็นจตุรเกณฑ์เป็นปทุมเกณฑ์อยู่ในเรือนพันธุเป็นอุดมเกณฑ์ในเรือนพันธุ ก็ เขาเรียกว่ามาค้ำชูมาค้ำยันกับดาวราหูในเรือนกระดุมพระนะคะ ก็ต้องบอกโชคลาภความสำเร็จมาเต็มนะสบายใจได้ลัคนาและราศีกุม ช่วงนี้นะคะ ไม่มีแฟนได้มีแฟน คู่ครองมีช่องทางทำมาหากินที่ดีตัวเจ้าชะตามีทิศทางของการประสบความสำเร็จในการร่วมกับผู้บังคับบัญชาคนร่วมทุนคนร่วมงานอะไรต่างๆสดใสเข้าไว้แต่อย่าทำผิดทำนองคองธรรมผิดศีลธรรมนะคะอย่างเช่นไปได้คู่กับเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปด นะคะหรือ ยังอยู่ในวัยรุ่นวัยเรียน หรือช่วงระยะเวลานี้แต่งงานแล้วระวังความคืออันนี้คือด้านเสียของดาวคืออาจจะเป็น คนที่ไปมีกิ๊กมีกั๊กเป็นลูกน้องเป็นคนในปกครองตัวเอง นะคะ อันนี้คือด้านเสียของดาวถ้าดาวพระอาทิตย์คุณของคุณถูกการตั้งรับไม่ดีเป็นกาลีจรหรืออะไรก็จะมีเรื่องพวกนี้นอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรเพราะว่ามันในลักษณะของเรือนนี้คือคู่ครองคนรักนำพาโชคลาภและความสำเร็จมาให้นะคะ ทีนี้เรามาฟังดาวพื้นดวงเกิดของชาวลัคนาราศีกุมกันคนที่เพิ่งเข้ามาฟังคนที่ฟังจากราศีนะคะฟังเหมือนกันคือฟังทั้งสิบดาวไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะอยู่ในภพเรือนไหนแต่สนใจว่าคำทำนายของดาวนั้นเนี่ย ดวงไหนใกล้เคียงกับคุณนะคะลองวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตาด้วยตัวเองดูแต่ถ้าอยากหาดาวพื้นดวงเกิดเจ้าชะตาต้องรู้เวลาเกิดที่แน่นอนถ้าไม่รู้ก็ต้องฟังอย่างนี้ไปค่ะ นะคะเพราะอย่างไรก็ตามดาวพื้นดวงเกิดก็อยู่ในดวงในวาสนาในจักรราศีคุณอยู่ดีไม่ได้หายไปไหนเพียงแต่คุณไม่ทราบว่าเขาอยู่ตรงไหน นะคะถ้าอยากทราบก็ไปคลิกที่ อ่า คอมเมนต์ปักหมุดหรือคอมเมนต์แรก แอดจะทิ้งคอมเมนต์ไว้ให้นะคะ สำหรับคนรู้เวลาเกิดจะไปหาดาวพื้นดวงเกิดของตัวเองได้แน่นอนนะคะ แล้วก็หาดาวกาลีสีจรได้ด้วย ส่วนคนที่ฟังกันมานานแล้วนะคะ ภพเรือนวันนี้นะคะ ภพเรือนพระเอก ก็หมายถึงภพเรือนปุตตะนะคะ ถ้าแอดพูดถึงดาวพื้นดวงเกิดดวงใดของคุณที่ไปหามาอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ ให้ตั้งใจนิดนึง เพราะว่าเจ้าชะตาจะกระทบกับคำทำนายถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาจากนะคะ เจ้าชะตาให้แอดมินทำนายแม่นขนาดไหน สมมุติว่าให้ทำนายแม่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เนี่ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เทียบนะคะ แล้วถ้าเกิดดาวพื้นดวงเกิดดวงใดแอดพูดแล้วดาวดวงนั้นของคุณนะคะ อยู่ในเรือนลาภะนะคะ ก็มีผลกับคำทำนายที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นอกเหนือจากนี้นะคะ เจ้าชะตาก็จะอยู่ที่ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประเมินเอา อย่าไปเครียดค่ะ <coughs> คล้ายๆว่าก็ตั้งใจฟังในเรือนปุตตะและในเรือนลาภะ มันกระทบกับเราแน่ๆ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในเรือนอื่นๆ ตั้งใจฟังไว้เป็นไกด์ไลน์เป็นความรู้ประดับตัวเองประดับดาวตัวเองนะคะ เราเริ่มต้นกันที่คนที่มีมฤตยูอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ เป็นคนทันสมัย มฤตยูในเรือนนี้ประทันสมัย แล้วก็ทันในเรื่องของเทคโนโลยี ชอบทำอะไรในแบบที่บางทีคนอื่นตามไม่ทัน เป็นคนที่มีความรักแบบบางครั้งอาจจะซ่อนเร้นนะ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยอาจจะบันทึกไว้ว่าซ่อนเร้น เพราะว่าเป็นคนทันสมัยและเปิดเผยแล้วก็ไม่รังเกียจเพศที่สาม สี่ ห้า เพศทางเลือกอะไรไม่ไง มันอาจจะมีคนเหล่านี้มาชอบและอาจจะทดลองชอบกัน แล้วก็เลยกลายเป็นสมัยก่อนก็บันทึกว่าเป็นการปิดบังซ่อนเร้น แต่สมัยที่แอดมินว่าแอดมินว่าเป็นพวกเปิดเผยมากกว่า เป็นพวกเปิดเผยในเรื่องของมุมมองในทางความสัมพันธ์กับเพศต่างๆนะคะ ไม่กลัวที่ใครจะมาวิจารณ์อะไรแบบนี้ค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะ เป็นคนทันสมัยในเทคโนโลยีแล้วก็ไม่บูลลี่ใคร ตัวเจ้าตาเป็นคนมีเหตุมีผล อะไรก็ตามจะต้องเชื่อในเรื่องของวิทยาศาสตร์มากๆ ไม่ค่อยเชื่อในเรื่องโหราศาสตร์หรืออะไรหรอก แต่ถ้าพิสูจน์แล้วมันตรงเนี่ยก็จะเชื่อนะคะ ช่วงระยะเวลานี้เจอกับพระอาทิตย์หรือว่าเจ้าเรือนปัตตานีเนี่ยมีโชคลาภอย่างไม่คาดฝันนะคะ ตัวของเจ้าตาเนี่ยบางทีโชคลาภได้มาจากที่ดินได้มาจากทรัพย์สินอะไรเงี้ยค่ะ บ้านรถที่ดินทรัพย์สินหรือการลงทุนใหม่ๆระยะเวลานี้ก็ก็เกิดโชคลาภและความสำเร็จได้เช่นเดียวกันนะคะ ระยะเวลานี้มันมันเป็นการพบเจอในลักษณะที่แบบ ต้องเรียกว่าไม่คาดฝันนั่นแหละถูกต้องแล้วนะคะ บางคนในช่วงนี้นะคู่ครองคนรักอาจจะทำอะไรแปลกๆ แต่ปรากฏว่าความแปลกนั้นน่ะ เจ้าตาไปดูแล้วมันปรากฏว่าเออ มันประสบความสำเร็จเพราะว่าปัตตนิปุตตะคู่ครองคนรักทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วปรากฏว่าประสบความสำเร็จอย่างปุบปับฉับพลันนะคะ มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งระหองระแหงไหมมันจะมีเรื่องในกรณีที่เจ้าตาขี้ระแวงมากกว่านะคะมฤตยูอยู่ในเรือนนี้ขี้ระแวงอาจจะมีแฟนเด็กไงก็เลยขี้ระแวงหรือตัวเองนิสัยเด็กๆก็เลยแบบไม่โตเอาแต่ใจตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ปุตตะแปลว่าชื่อเสียงเหมือนกัน ระวังมีคนอยากทำลายชื่อเสียง แล้วระยะเวลานี้ดวงพุ่งไงนะคะ ดวงพุ่งในเรื่องของชื่อเสียง ศูนย์กับหนึ่งนี่ต้องระวังในเรื่องของการถูก เขาเรียกว่า ถ้าสมมุติจะเป็นนักการเมืองเนี่ย มุ่งหวังในตำแหน่งใดเนี่ย มันมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะได้รับมา เจ้าชะตาจะเป็นคนมี เขาเรียกว่ามีพลัง พลังนั้นเกิดจากผู้ร่วมงาน คนที่คุณไปร่วมด้วย คนที่คุณทำอะไรด้วย ที่เขาแบบเมตตาปราณีแล้วเขาหนุนหลังคุณน่ะ สิ่งที่ควรระวังที่สุดเมื่อศูนย์กับหนึ่งมาอยู่ด้วยกันคือ อย่าพยองพองขน อย่าคิดว่าตัวเองเก่งแล้วอะไรเงี้ย อย่าคิดนะคะ อย่าทำอะไรผิดทำนองคองธรรม เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะมีคนที่มาโค่นล้มคุณ ศูนย์หนึ่งเป็นคู่ถูกโค่นนะ ระวังเลยโดยเฉพาะเรื่องของการผิดทำนองคลองธรรมอย่าไปทำ โชคลาภความสำเร็จนั้นมาอยู่ละ เจ้าชะตาดูในดาวพื้นดวงเกิดแอดทำนาย โอ้โหนะคะ ได้อย่างเยอะนะคะ ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพระอาทิตย์ในเรือนปุตตะนะคะ คนที่มีดาวพระอาทิตย์ในเรือนปุตตะก็ต้องบอกว่า เจ้าชะตาจะมีชื่อเสียงในช่วงระยะเวลานี้หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะ เพราะว่ามันมากระทบกันนะคะ ก็เรียกว่าทิศทางชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงนี้ก็พุ่งขึ้น ชื่อเสียงความสำเร็จ ไหวพริบปฏิภาณมาด้วยกัน ตำแหน่งที่สถิตเนี่ยเป็นตำแหน่งที่พุ่งขึ้นในเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จที่มาจากเพศตรงข้ามนะคะ หรือคนร่วมทุนหรือคนคนร่วมงานหรือเด็กๆที่อายุน้อยกว่า หรือจากคู่ครองคนรักก็ได้ แต่หนึ่งถึงหนึ่งเนี่ย การได้มาในในเรื่องเนี้ยถามว่ามีความร้อนใจไหมมีความร้อนใจ อยู่บ้าง เพราะหนึ่งถึงหนึ่งเนี่ยมันมีคนพูดจาเจรจาให้เจ้าชะตาร้อนใจอยู่แล้วนะคะ เพราะมันมีโอกาสที่เจ้าชะตาจะต้องไปข้องเกี่ยวกับผู้คนจำนวนมาก ไม่ว่าจะเคยพบกัน ไม่เคยพบกัน เข้าสังคมที่เคยเจอกันหรือไม่เคยเจอกันเนี่ย แต่มันเกิดประโยชน์ที่ค่อนข้างดี เพราะมันสามารถที่จะทำให้เป้ายิ่งยิ่งไปพบปะคนอื่นคนหน้าตาใหม่ๆมากขึ้นเท่าไหร่ เป้าหมายในชีวิตมันจะก้าวหน้าขึ้นและประสบความสำเร็จขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกุมที่มีพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้ แค่ระมัดระวังประคับประคองไม่ทะเลาะเบาะแว้งหรือหัก หักไม่ยอมงอกับใคร มันต้องแบบประนีประนอมหรือว่าประสานสิบทิศอะระยะเวลานี้มันมีคนทำให้ร้อนใจอยู่แล้ว แต่จะไปสนใจทำไมเมื่อดวงเราดีนะคะ แอดบอกว่าผู้ร่วมงานให้โชคใหญ่อะนะคะ เพราะฉะนั้นก้าวไปข้างหน้าในทิศทางที่ถูกต้องละกัน ระยะเวลานี้อาจจะคนที่มีดาวพระอาทิตย์อาจจะมีเรื่องของการคิดใหม่ทำใหม่เยอะอยู่นะคะ วางแผนสำเร็จใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปนะคะสำหรับคนที่มีจันทร์ในเรือนปุตตะนะคะ จันทร์ในเรือนปุตตะในลักษณะเป็นดาวจันทร์ยังไม่เทียบเคียงเรือนนะคะ ต้องบอกว่า จันทร์ในเรือนนี้จะทำให้เจ้าตาประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำงาน ชื่อเสียงด้วย หรือแม้แต่เรื่องของด้านการพนัน แต่มักจะ คืออริแปลว่าเรื่องของการบริการนะ ปุตตะ แปลว่าเรื่องของชื่อเสียง ถ้าทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการบริการ สาธารณประโยชน์ หรือทำงานที่มันแบบว่าเป็นสีเทาสีดำ เปิดบ่อน นะคะ เปิดบ้าน อ่า เปิดบอลอะไรของคุณนะ รับแทงบอลอะไรเนี่ย ประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จ แต่จะไม่ได้อยู่กับที่ เปลี่ยนแปลงที่ทางไปเรื่อยๆนะคะ ภพเรือนที่ห้าเนี่ย เป็นภพเรือนที่แบบจะส่งเสริมให้เจ้าตาประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จก็ภพเรือนนี้แหละค่ะ เพราะมันเป็นเรื่องของความปรารถนาชื่อเสียง นะคะ แล้วดาวสี่ดาวหกโคจรอยู่ในเรือนนี้นะคะ ทับกับดาวสองอะ ระยะเวลานี้เนี่ย โชคลาภความสำเร็จของเจ้าตามาจากเพศตรงข้ามในลักษณะโชคใหญ่ จะเสี่ยงโชคจะเสี่ยงดวงหรือจะทำอะไรก็ตามมาซื้อจากเพศตรงข้าม ออกแนว ประสบความสำเร็จนะคะ เพียงแต่ว่าในเรือนกระดุมพระมันมีดาวราหูค้นทรัพย์อยู่ เจ้าตาใช้เงินเก่งมากเท่านั้นเอง นะคะ นอกนั้นก็ เออ แล้วก็เลขที่ได้มันน่าจะเป็นเลขบ้านเลขรถนะคะ โชคใหญ่โชคใหญ่ลัคนาราศีกุมนะคะ เดี๋ยวต้องหาคนกุมรอบๆตัวแอด แล้วก็ดูว่าว่าเลขที่เกี่ยวข้องเขาเป็นยังไง ช่วงหลังๆแอดลองทำ มันน่าจะเป็นการเก็บสถิติ แต่แอดเนี่ยเป็นคนที่ทำงานแล้วลืมเวลา บางทีแอดนึกนึกออกปุ๊บไม่รู้ คือตอนนี้เลขรถในบ้านเนี่ย ออกหมดแล้วค่ะ ทุกงวดเลย ไล่ออกทุกงวด เพราะว่า ช่วงก่อนนี้ลัคนาราศีมังกรเนี่ย เป็นลัคนาราศีที่ มีดวงของเลขรอบๆตัวค่ะ ออกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขรถเลขบ้านอะไรเงี้ย ทยอยออกครบหมดแหละ ตอนนี้เป็นเลขของการเรียนของเขาอะ รุ่นอะไรอะไรแบบไหนออกหมดแล้วค่ะ ทุกรุ่นเลยออกหมดนะคะ น่าจะหมดละ ตอนนี้แอดจะไปหาคนที่ลัคนาราศีกุมภ์ ลองดูลองดูเทคนิคแอดนะ กุมภ์เนี่ยจะมีเลขเกี่ยวกับบ้าน คนในครอบครัว เลขพวกเนี้ย จะ ประสบความสำเร็จ แล้วก็เยอะด้วยนะคะ ถ้าจะซื้อก็ซื้อจากเพศตรงข้ามแล้วกัน ต่อไปนะคะ สำหรับคนที่มีดาวพระอังคาร คนที่มีดาวพระอังคาร แอดต้องบอกก่อนว่าพระอังคารในเรือนนี้นะคะ เป็นพระอังคารที่เป็นคู่ศัตรู เจ้าชะตาจะเป็นคนที่แบบว่า เป็นคนที่ ใจร้อนนะคะ พระอังคารเป็นคนใจร้อน อยู่ในเรือนปุตตะ มันเป็นพลังงานเกี่ยวกับเรื่องของความร้อน ตัวเจ้าชะตาเนี่ย เป็นคนที่ถ้าสมมุติว่าจะเจริญเติบโตและจะก้าวหน้าเนี่ย ก็ต้องลำบากตากตามฝ่าฟัน ด้วยสองแข้งสองขาลำแข้งลำขาของตัวเองนะคะ ดาวพระอังคารอยู่ในเรือนที่ห้าเนี่ยถามว่าเป็นคนเฉลียวฉลาดต้องการความก้าวหน้าอะไรอย่างนี้ไหม ด้วยความเป็นคู่ศัตรูเนี่ยเจ้าชะตาเป็นคนที่ ทำงาน ในลักษณะของ งานไม่เอาจริงเอาจังอะถ้าคุณไม่เอาจริงเอาจังเนี่ยถามว่าจะประสบความสำเร็จไหมด้วยด้วยดาวพระอาทิตย์อยู่ในเรือนนี้คือเป็นเด็ก เป็นเด็กอยู่เสมอไม่งั้นจะต้องไปทำงานเกี่ยวกับเด็กอะถึงจะเจริญก้าวหน้า งานที่วัยรุ่นนิยมงานที่ทันสมัยงานที่เกี่ยวข้องกับวัยรุ่นงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ที่แบบ เด็กๆชอบดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ใหม่ๆพัฒนางานให้ทันสมัยอยู่เสมอสำหรับคนที่มีอังคารในเรือนนี้ถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่งั้นเนี่ยอังคารในเรือนนี้จะพาให้คุณจะเป็นคนที่ชอบพนัน ชอบทำอะไรที่เกี่ยวกับที่อโคจร ทำงานกับไม่จริงไม่จังสักทีอะไรอย่างเงี้ย ระยะเวลานี้ถ้าก่อนหน้านี้คุณเป็นนักพนันเปิดบ่อนรับแทงหวยหรือทำธุรกิจกลางคืนนะคะระยะเวลานี้มีการถูกฟ้องร้องนะและมันเป็นราชาโชค ฟ้องร้องก่อนจากสิ่งที่คุณได้มาใหญ่ๆ เหมือนกำลังมีโชคลาภความสำเร็จเหมือนใครนะลุงพลเน่ะแล้วก็ถูกฟ้องร้องไม่รู้ป่านนี้เป็นยังไงไปแล้วนะคะ ก็ประมาณเนี้ย แต่ตัวเจ้าชะตาก็ต้องเรียกว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณก็เข้มแข็งอะถามว่าทำอะไรชื่อเสียงของคุณได้ไหมสมมติว่ามีการฟ้องร้องต้องเรียกว่าทำอะไรไม่ได้ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณเป็นเกษตรนะคะคุณเป็นคนที่มีคนเคารพรักมากสำหรับบางคนอะบางคนมันอาจจะเป็นแนวนี้ค่ะเป็นหมอเป็นพยาบาล แล้วถูกฟ้องร้องนะคะอันนี้ต้องระวังเกี่ยวกับอาชีพของเราเนี่ยแหละ นะคะอย่าอย่าประมาทอย่าเลินเล่อ มันมีเกณฑ์ของการถูกฟ้องร้องแต่ได้โชคลาภและความสำเร็จไหมได้ได้เหมือนดาวรวมได้ก่อนด้วยแล้วถึงจะมีเรื่องดังนั้นก็เลยต้องระมัดระวังต้องบอกไว้ให้ระมัดระวังนะคะ ส่วนโชคลาภและความสำเร็จมาจากไหน ก็มาจากเพศตรงข้ามมาจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมาจากเรื่องของการ อ่า ลาภผลที่ตัวตนของเจ้าตาบ้านรถที่ดินทรัพย์สินเนี่ยที่มีโอกาสจะได้นะคะ ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพระพุธต้องระวังอะไรนะคะ พระพุธในเรือนปุตตะ ก็เหมือนกับดาวปุตตะเป็นเกษตรนั่นแหละค่ะ ช่วงระยะเวลานี้นะคะในพื้นดวงเกิดเนี่ยลักษณะของดาวแบบเนี้ย เจ้าชะตาจะเป็นคนที่เป็นที่เคารพรักของบริวาร กำลังศึกษาในเรื่องอะไรใหม่ๆทันในเทคโนโลยีทันในเรื่องของวิทยาศาสตร์ทันในเรื่องของการบริการ ทำอะไรก็ตามในระยะเวลานี้จะค้นคว้าจนถึงที่สุดจะมีการริเริ่มจะมีการทำอะไรใหม่ๆดาวมากระทบกันอย่างเงี้ยนะคะ เจ้าชะตาโครงการอะไรต่างๆของคุณเนี่ยออกแนวประสบความสำเร็จมีคนหนุนโดยเฉพาะเพศตรงข้าม ครอบครัว นะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนก็มีอสังหาริมทรัพย์ มีรายได้จากค่าเช่าบ้าน หรืออยู่ดีๆอ่ะซื้อคอนโดไว้ก็จะมีคนมาติดต่อขอเช่าแบบยาวเลยนะคะ มีเกณฑ์ที่แบบขอเช่ายาว อาจจะเป็นคนต่างประเทศหรืออะไรเงี้ย แล้วเจ้าตาได้เงินก้อนใหญ่ ระยะเวลานี้โชคจากบุตรหลานบริวารนะคะ ที่เป็นเพศตรงข้ามด้วย โชคจากคู่ครองคนรักด้วย โชคจากสามีภรรยาของคุณด้วย บุตรหลานบริวารให้ ให้หน้าให้ตาเป็นผู้มีเกียรติ ได้รับตำแหน่งอะไรต่างๆ แล้วเจ้าตาแบบเออ หรือบางทีก็ได้รับเลือกเป็นคุณพ่อดีเด่น คุณแม่ดีเด่นอย่างเงี้ย เพราะลูกเป็นเด็กดีอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเรียกว่าได้รับรางวัลอะไรบางอย่าง และประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ช่วงนี้นะคะจะทำอะไรใหม่ใหม่ๆ จะเจรจาจะไปจะไปติดต่อสร้าง connection อะไร โอ้โห ลื่นไหลนะคะ ประสบความสำเร็จ แต่ว่าระมัดระวังการใช้เงินนะ เพราะ เพราะระยะเวลานี้เงินทองเนี่ย โอ้โห ใช้เก่งนะคะ ลัคนาราศีกุมไม่ว่าจะมีดาวอะไรก็ตาม สำหรับคนที่มีดาวพระห้านะคะ ในเรือนปุตตะ ดาวพระห้านี่เป็นดาวฉลาดเฉลียวนะ ตำแหน่งเนี้ย แต่ให้ระวังเรื่องของการมีศีลธรรมด้วย เพราะว่าพฤหัสเป็นประก็ ก็ความดีมันน้อย แต่เมื่ออยู่ในเรือนปุตตะเขาเรียกว่าเป็นธรรมเกณฑ์ เพราะฉะนั้นถ้าเจ้าตาทำทิศทางที่ดีในชีวิตเนี่ย โอ้ ทิศทางคุณจะราบรื่นมาก พฤหัสในเรือนนี้คุ้มครองดวงชะตานะคะ จังหวะเนี้ย ดาวพฤหัสเนี่ย มีโยกเกณฑ์กับพระอาทิตย์ที่เป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ในลักษณะเป็นราชาโชค คุณนะ ต้องบอกว่าคุณและคู่ครองคนรักทำอะไรร่วมกันบางอย่างในช่วงระยะเวลานี้ใหม่ๆ ประสบความสำเร็จ คุณมีหุ้นส่วน คุณมีคู่สัญญา ที่จะส่งผลหรือแม้กระทั่งเงินปันผลอะไรต่างๆ ที่เป็นก้อนใหญ่ในระยะเวลานี้ออก ออกแนวดีมาก ตนุปัตตนิคือทำอะไรร่วมกันได้หมดนะคะ แล้วก็ตัวพฤหัสเองก็เป็นดาวกระดุมพระเหมือนกัน ก็ต้องบอกว่าได้เงินได้ทองอ่ะ จากเพศตรงข้ามได้ดีเพราะคู่ครอง คู่ครองช่วยกันทำมาหากิน หรือทำอะไรใหม่ๆในระยะเวลานี้เกิดรายได้ในธุรกิจนะคะ โอ้ดีมากนะคะ หรือแม้กระทั่งมีคู่แข่งคุณก็ได้นะคะ ปัตตานีแปลว่าคู่แข่งก็ได้ ก็ต้องบอกว่ากระดุมพระหรือแม่ละลาพระนะคะ อยู่ในเรือนปุตตะ การทำอะไรร่วมกับคนอื่นนะมีแต่โชคลาภและความสำเร็จนะ แต่ถ้าพฤหัสปีนี้เป็นกาลีจรก็เติมอุปสรรคไป เจอเติมปัญหาเข้าไปในสิ่งต่างๆที่แอดมินทำนาย แต่ระยะเวลานี้ก็บอกเลยว่า หนึ่งห้า นี่ โอ้โห เป็นคู่ในลักษณะที่ว่า ตัวเจ้าชะตามีพลังมาก มีโชคลาภและความสำเร็จในการร่วมกันทำอะไรกับคนอื่นๆน่ะ เพราะว่าคนที่เข้ามาร่วมด้วยเนี่ยเขาจะรัก เขาจะเมตตา เขาจะไว้ใจ เขาจะช่วยเหลือ เขาจะอุปถัมภ์ นี่คือโชคใหญ่ของคุณ มันเหมือนเข้าล็อกในการที่จะคิดอ่านทำการใดแล้วมันมีคนช่วยสนับสนุนน่ะ การเงินหรือผลประโยชน์มันก็จะได้เยอะในช่วงนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งการแบ่งเงินปันผล ได้เงินปันผลที่มากที่สุด ตั้งแต่เคยลงทุนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพระศุกร์ในเรือนปุตตะนะคะ คนที่มีดาวพระศุกร์ในเรือนปุตตะ เจ้าชะตาเนี่ยจะเป็นคนที่มีลูกดี เนี่ยช่วงระยะเวลานี้หนึ่งลูกสองบริวารสามคนอายุน้อยกว่านำโชคลาภและความสำเร็จมาให้ สองคู่ครองคนรักนะคะ เพราะปุตตะแปลว่าคนรักก็ได้ ชื่อเสียงก็ได้ นำโชคลาภความสำเร็จมาให้ ผู้ใหญ่นำมาให้ เรื่องที่ต้องระวัง สุขถึงสุขแทบจะไม่ต้องระวังอะไรเลย บ้านรถที่ดินทรัพย์สินมีโอกาสได้ หรือได้เลขบ้านเลขรถเลขที่ดินเลขทรัพย์สินเนี่ย เอาไปซื้อหวยเนี่ย มีโอกาสประสบความสำเร็จ ที่ระวังไม่ต้องระวังอะไร ระวังตัวเอง ระวังการใช้เงินจากตัวเอง ระวังความอุดมสุขของตัวเองนี่แหละ ที่ใช้เงินเกินเลยไป ลักษณะของดาวศุกร์ในเรือนปุตตะจะทำธุรกิจบันเทิง จะทำเรื่องเกี่ยวกับน้ำ จะทำผับทำบาร์อะไรที่มันถูกกฎหมายทำ เป็นคนอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความเฉลียวฉลาด ภพเรือนนี้บอกเลยว่าเจ้าตาจะได้รับความเชื่อเชื่อถือแบบลงทุนหรือทำอะไรก็ตามเอาเป็นว่าไปติดต่ออะไรทุกคนก็ก็เชื่อถือกับความเฉลียวฉลาดของเจ้าตาความรู้ของเจ้าตานะคะ เพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีปัญหาอะไร มีปัญหาแค่ตัวเองใช้เงินเก่งนะคะ โชคลาภความสำเร็จตรงนี้เป็นเบี้ยหัวแตกไป ต่อไปสำหรับคนที่มีพระเสาร์ในเรือนปุตตะนะคะ เสาร์ในเรือนปุตตะ เจ้าชะตา ช่วงระยะเวลานี้มีการวางแผนในการทำงานอะไรใหม่ๆอยู่ เพราะว่ากระทบกับพระอาทิตย์เป็นคู่ธาตุไฟไฟลุกปุบปับ แผนการอะไรของเจ้าชะตาระยะเวลานี้นะคะ อย่าไปทำเกี่ยวกับเรื่องของทุจริตพอ และก็อย่าคบคนผิดระยะเวลานี้ต้องดูคน พระอาทิตย์เป็นเรื่องของปัตตานีนะคะ เพศตรงข้าม ถ้าเกิดรู้ว่ารู้ไส้ลึกไส้เอ่อเบื้องลึกเบื้องหลังเขา รู้ไส้ในเขาเนี่ย ก็อย่าไปยุ่งกับเขาให้มากในกรณีที่เขามีประวัติมาแล้วอะ เพราะไม่งั้นเนี่ยดาวพระเสาร์ในพื้นดวงเกิดอาจจะชอบนำตัวเจ้าชะตาเนี่ยไปถึงปัญหานะคะ เดี๋ยวเกิดปัญหาขึ้น แต่ดาวเสาร์ตำแหน่งเนี้ยเป็นคู่สมพลนะคะ แอดมองว่าเจ้าชะตาเนี่ยบางทีช่วงระยะเวลานี้ลูกหลานบริวารสอบไปเรียนเมืองนอกหรือไปเรียนไกลมีความคิดถึงกัน บางทีลูกหลานบริวารนำประโยชน์นำโชคลาภความสำเร็จมาให้ด้วย ตัวเจ้าชะตากำลังมีการวางแผนหรือวางโครงการไม่ว่าจะเกี่ยวกับลูกหรือการทำงานใหม่ๆ ช่วงระยะเวลานี้นะคะ ถ้าดาวเสาร์จะให้คุณเจ้าชะตาเนี่ย มันก็จะต้องอายุ ยี่สิบ กว่าเป็นต้นไป เอ้ย ห้าสิบ กว่าเป็นต้นไป นะคะ เสาร์มันถึงเสาร์อ่ะ บางทีระยะเวลานี้เนี่ยก็จะได้ราชาโชคเหมือนคนอื่นเขาบ้างก็ได้ช้าเหลือเกิน คนที่มีดาวอื่นเขาได้ไวได้เป็นก้อนใหญ่ คู่ครองคนรักรวมลงทุนกับกับเจ้าชะตาปุ๊บถ้าเป็นดาวอื่นๆเขาก็ได้เป็นโชคก้อนใหญ่แต่ของคนที่มีดาวพระเสาร์ในเรือนปุตตะ จะค่อยๆดีขึ้น ต้องรอจังหวะและรอโอกาส แล้วก็ต้องไม่ยอมแพ้ มันเหนื่อยมากกว่าคนอื่นหน่อยนะคะ แต่จะได้รับชื่อเสียงความสำเร็จจากสิ่งที่ต่อสู้มาสร้างสมมา อดทนมา บอกเลยว่าถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งพระเสาร์เริ่มให้คุณคุณในทิศทางที่ดีแล้ว ล้มยากค่ะ เพราะฉะนั้นก็วางแผนให้ดี เพราะพระเสาร์เป็นเจ้าวางแผน จะจะลงมือจะทำอะไรระยะเวลานี้วางแผนให้ดีแล้วค่อยลงมือทำ โชคลาภความสำเร็จมันก็มาเหมือนที่ดาวรวมทำนายนะ ต่อไปสำหรับคนที่มีดาวพระราหูอยู่ในเรือนปุตตะนะคะ คนนี้ไม่ค่อยมีลูกหรอก แอดว่าลูกน้อย สมมุติถ้าจะมีลูกเนี่ยลูกน้อยหรือบางทีมีลูกยาก นะคะ และเป็นคู่ศัตรูเนี่ยต้องบอกว่าทะเลาะเบาะแว้งกับเจ้าชะตาเสมอ ถึงมีลูกดีอะแต่คุณเลี้ยงไม่ได้คุณต้องยกให้คนอื่น อะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะแบบแข็งกร้าวกับคุณน่ะ ระยะเวลานี้ก็ระมัดระวังบุตรนะคะ ทำเรื่องให้ จริงๆแปดหนึ่งเนี่ยเป็นคู่เสื่อม แต่ด้วยปัตตานีเนี่ยเป็นคู่ราชาโชคเนี่ย แอดมองว่าเจ้าชะตาอาจได้โชคลาภและความสำเร็จอะไรชื่อเสียงอะไรต่างๆนานามา แต่ต้องระวังบุตรหลานบริวารนะทำให้เกิดความเสียหายเท่านั้นแหละ ถ้าไม่มีบุตรหลานบริวารก็ไประวังลูกน้อง หรือว่าสัตว์สี่เท้าอะไรพวกนี้จะเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงระยะเวลาที่คุณได้โชคและความสำเร็จนะคะ ต่อไปนะคะสำหรับคนที่มีดาวพระเกตในเรือนปุตตะนะคะ คนที่มีดาวพระเกตในเรือนปุตตะ ต้องบอกว่าเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง เป็นคนทันสมัย เป็นคนที่มักจะมีลาภลอย เป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เป็นคนที่ถ้าลูกดีลูกศิษย์ไม่ดี ถ้าลูกศิษย์ดีลูกไม่ดี แต่จริงๆแล้วมันก็ นะคะ มันก็อาจจะมีได้ดีทั้งสองทางอยู่ที่ว่า เรือน ดาวอริของคุณอยู่ไหนนะคะ แล้วก็ ดาว ปุตตะของคุณอะอยู่ไหน สำหรับเจ้าชะตาเนี่ยปุตตะของคุณเป็นเกษตรอยู่ เพราะฉะนั้นระยะเวลานี้ต้องลูกต้องลูกต้องดีแน่นอนถึงแม้จะออกแนวดื้อรั้นเย่อหยิ่งแต่ว่า ไม่ฟังคุณนะแต่จริงๆครับทุกคำที่พูดของคุณเนี่ยเขาเอาไปเก็บไปฟัง ระยะเวลานี้นะคะเก้ากับหนึ่งเจอกันมันมีอำนาจบารมีในเรือนปุตตะมันหมายถึงว่าระยะเวลานี้คุณอาจจะค้นหาความสามารถพิเศษของลูกน้องหรือบุตรหลานบริวารของคุณได้ส่งเข้าไปในทิศทางที่ดี ช่วงนี้มีโอกาสได้รับโชคลาภต่อให้ตลอดเวลาที่ผ่านมาคุณวิเคราะห์แล้วคุณไม่ค่อยมีโชคระยะเวลานี้มีค่ะ โชคลาภความสำเร็จถามว่ามาจากเรื่องไหน แอดมองว่าเป็นเรื่องของบ้านรถที่ดินทรัพย์สินเลขพวกนี้ก็ได้ หรือได้มาก็ได้นะคะ ก็เรื่องของการใช้เงินยังเตือนอยู่ เพราะว่าราหูค้นทรัพย์อยู่นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมก็อย่าชะล่าใจนะ ในการที่จะได้อะไรมาจากโชคใหญ่ในครั้งนี้นะคะ จัดการให้เรียบร้อย วางแผนให้เรียบร้อยนะคะ ไม่งั้นจะเป็นเบี้ยหัวแตกแล้วหายไปเลยเงินทองที่ได้เข้ามา ขอบพระคุณสำหรับการฟังมาจนถึงนาทีนี้ สมัครสมาชิกช่อง แล้วก็แชร์คลิปต่างๆให้แอดมินรวมถึงส่ง Super Thanks ให้ด้วย ขอบพระคุณมากๆค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ